สวัสดีเว้ย
สวัสดีค่ะ
รู้หรือเปล่านี่ใคร
ดรีมบาร์โค้ดปะคะ
ทำไมมึงพูดไวจังวะ
เสือก
พูดดีๆดี
ได้ค่ะ
ขออีกรอบว่านี่ใคร
ดรีมบาร์คุย
กูขออีกรอบได้ไหม
ดรีมบาร์โค้ด
กูว่ามันไม่เหมือนตะกี้นะทำอะไรอยู่
เสือกเสือกเสือก
เสือกเสือกด้วยแม่อยากฟังแกร้องเพลงอะ
เพลงอะไรขอมาได้
ฮันโนเอาเพลงไม่รักไม่ต้องได้ไหม
แต่กูร้องไม่ได้ไอสัตว์
จะให้กูขอทำไมเนี่ยงั้นเดี๋ยวสอนร้อง
มามา
บอกตัวเองทุกวัน
นั่นคนเจ้าน้ำตาไอแว่น
จะด่ากูไอ้แว่นได้ไหมไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาแคไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ห่วงใหญ่เหี้ยอะไรหรอไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทางนั้น
เรื่องของมึง
ไม่กูให้มึงร้องตาม
อ้าวหรอ
เพราะใจฉันยังอ่อนแอ
เพราะใจฉันยังอ่อนแอ
อิมพอไว้ได้ไหมแบบ
โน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  นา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  นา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 
โอ้ยเนาะ
เทกะเทกะเทเทเทกะเทกะเทเท
ไปนอนเถอะ อัปดุลเอ้ย
เอ้ย
ถามได้ตอบได้
ได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
คนที่พูดกับมึงคือใคร
ไอแว่น